วิ่งตั้งนานนึกว่าผ่านไปเยอะ10 นาทีเองเหรอวะ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับผม GK-Sloth นะฮะ <sighs> วันนี้มาวิ่งเป็นวันที่9แล้วนะครับผม ไม่ลดเลยอ่ะมันไม่ลดเลยอ่ะแต่ก็วิ่งต่อไป ให้ได้20 กว่าวันนะเนาะ ตอนนี้ 7:10 อย่างที่เห็นไป ก็ ผมวิ่งแต่ 7 โมง ลูกออกวิ่งแต่ 7 โมง วันนี้ก็เป็นวันที่4 เดือน 5นะฮะ4 เดือนพฤษภานะครับผม ก็ตอนนี้อยู่ระยองก็จะกลับประมาณ จะกลับหนองคาย หรือว่าอุดรประมาณวันที่28 29นะฮะ ก็ยิ่งไปเรื่อยๆ ทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะชดเชยวันที่ แล้วก็จะชดเชยวันที่ผมไม่ตื่นด้วย ก็นับวันไปเรื่อยนะฮะ ก็ อีกแล้ว เหนื่อยปะ ที่วันไหนไม่ลงคลิปโอเคก็จะชดเชยวันนั้นไปนะครับผมประมาณ4 หรือ 5 วันนี่แหละ จากว่าเริ่มวิ่งวันที่22บวกไป5วันก็27คือต้องวิ่งถึงวันที่27นะครับ1 เดือนพอดี โอเคครับ ไปนับ EP ไปเรื่อยนะครับผม ขอโทษที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า นอนหลับยาวเลยไอ้เหี้ย นอนตี 2กลับมาทำซักผ้าอะไรเสร็จนอนตี 2ตื่นอีกทีเที่ยงจ้า ว้าวโอเคเดี๋ยววิ่งต่อไปถึง8 โมง นะฮะ ไป ไงครับท่านผู้ชมครับ โอเค ตอนนี้ก็ วิ่งมาได้ สักพักแล้ว ตอนนี้ก็ 7:50 นะครับ แล้วก็วิ่งกลับ เมื่อกี้เพิ่งยกนี่มา นี่ ขวดนะฮะ เดี๋ยว 6:50 ก็เดี๋ยว 7:30 8 โมงก็กลับแล้วแหละเพราะผมตั้งเวลาไว้ต้องกลับตอนนั้นนะฮะ โอเค การวันนี้ เหนื่อย ไม่รู้เป็นไรเหมือนว่ากล้ามขามันตึงนะฮะเส้นที่กล้ามขาตึงนะครับ โอเคครับไม่มีอะไรมาก งั้นวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อน พรุ่งนี้เจอกันถ้าพรุ่งนี้ไม่ตื่นก็คือไม่ลงคลิปนะจ๊ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าใคร อยากจะลดน้ำหนัก นะ เป็นแรงบันดาลใจก็ไม่ต้องมาดูกู นะดูคนอื่น เยี่ยม บ๊ายบายไม่ชอบก็ dislike กันไป